You know the words you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
เหมยซุงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หอมคำกับหอมทิพย์นะคะ จะไปเที่ยวกาดหลง ไปกินข้าวซอยลูกชิ้นนะคะ ทำด้วยเนื้อหมูสดๆนะคะ ลูกชิ้นนี้จะเป็น เอ่อ ลูกชิ้นหมูนะคะ ก็เอาเนื้อหมูสดๆทำนะคะ ไม่ได้ เอ่อ ลูกชิ้นนี้ไม่ ไม่ ไม่ได้ทำด้วยเครื่องจักรนะคะ จะทำด้วยเอาเหล็กทุบนะคะ ทำด้วยมือนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วมันจะอร่อยขนาดไหน ตามหอมคำไปดูที่กาดหลงตลาดเชียงตุงได้เลยค่ะ นี่นะคะ จะเดินเข้าทางฝั่งนี้นะคะตอนนี้ก็เริ่มเข้าตลาดมาแล้วนะคะ ว่าจะไปดูว่าหมูทุบเขาทำยังไงกันเนาะตอนเช้านะคะ นี่วันนี้มาเช้ามากเลยล้างเลยนี่นะคะ การทุบเนื้อเอาเหล็ก เอาด้วยไม้เหล็กทุบนะคะ หนาวมากเลยค่ะ ที่เขายังไม่ใส่เสื้อหนาเลย
ทุบไปทุบมามันก็จะร้อนมาเอง
ทุบไปทุบมามัน
<laughs> เพราะต้องใช้แรงมาก
ทำด้วยเนื้อสดๆนะคะ ทำทุกวันนะคะ ทุบหมอกคือจะทำหอม
ฮะ
ทุบหมอกลายมือ
พี่เล็กทุบหึงวะ
ฮะ
เล็กทุบหึงวะ
มอสี่สิบห้ามินิ
สี่สิบห้ามินิ สี่สิบห้านาทีนะคะ มันก็จะมัน
ก็จะละเอียด
ละเอียดเนาะ ละเอียดแล้วก็ทำเป็นลูกเป็นลูกนะคะ
ใช่ต้องใช้แรงเยอะมากเลยนะเนี่ยคือเขาไม่ซอยอะไรเขาจะเอาเนื้อเป็นก้อนเป็นก้อนมาทุบแบบนี้เลยอะ
หอมจะไปซื้อเนื้อหมูนะคะ ว่าเขาขายยังไงเนาะ หนึ่ง ไอที่นี่จะเรียกว่า หนึ่งจี๊ด แล้วก็ห้าขัน แล้วก็หนึ่งจอยนะคะ ว่าจะมีกี่กิโลเนาะ หนึ่งจอยนี้จะมีกี่กิโลตามหอมไปรู้นะคะ จะไปซื้อเนื้อหมูสดๆนะคะเนื้อหมูสดๆนะคะ เอา เอานี่ เอาจิต จิต มีหลายโลอ่ะ อ๋อมีกันคือค่ะ
เอาโลนึงอ่ะเดียวเอาสองโลอ่ะ ที่หนึ่งในครึ่งโลตรงนี้โลของไม่ มีโล โล ขัน ขันในสเปซ
ห้าพัน ห้าพันมันมีหลายหลายโลละ
มีโลหนึ่งยอม
ถ้าหาคันนี้จะมีเอ่อ
หนึ่งโล
ไม่ถึงกิโลนะคะไม่ถึงหนึ่งกิโลเนาะ
หนึ่งโลยอมหนึ่งขีดนะคะ
ถ้าขันถ้าขันก็เจ็ดพันจัดนะคะถ้าหนึ่งจอยก็หมื่นสี่นะคะหมื่นสี่จัดนะคะ อันจอยจอยมีหลายโล
จอยในมี มีโลคือไป
โลครึ่งเนี้ย หนึ่งหนึ่งจอยนี้ก็จะมีหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ
ว่าใน
หนึ่งกิโลครึ่งกว่าๆนะคะ
หอไหม
แถวนี้ก็จะเป็นปลาสดๆนะคะก็จะมีปลานิลแล้วก็ปลาปลาอย่างวะ ปลาลูกเหรอ
ปลาดุก
<laughs> พูดไม่เป็นพูดไม่เป็น
จะเป็นแผงปลานะคะ
ปลาตะแลง
ปลาตาแดง
อ่า
อันนั้นค่ะ
มันกระกามัน
ปลาตาแดง นี่นะคะเขาเขาจะเอาหนังเอาเอาเนื้อข้างในมันเนาะ หนังมันไปทอดอีกก็ได้นะคะ
บางคนก็ซื้อกระดูกมันแบบเนี้ยไปเลี้ยงแมวนะคะ ก้างปลาก็ซื้อไปเลี้ยงแมวคนที่เขาเลี้ยงแมว
เตไป ที่เขาขุดขุด เนื้อมันอะ นี่นะคะ ที่เขาเอาเนื้อมันนะก็จะก็จะเอาช้อนนะคะเอาช้อนขุดขุดเนื้อมันเนาะเอาเนื้อมันออกนะคะแล้วก็ หนัง หนังข้างนอกมันเนี่ยนะคะก็จะเอา
เอาตากแห้งเหรอ
เอาตากแห้งแล้วก็ทอดทอดกินก็อร่อยนะคะทอดด้วยน้ำมันนะคะ
ที่เขาทำคล่องมากนะคะ
ตอนนี้นะคะจุดที่หอมยืนอยู่นี้ก็จะมีของใช้ในบ้านนะคะก็จะมีหม้อลินแล้วก็ออมสินนะคะนี่ค่ะ
กระปุกเงิน
กระปุกเงินเนาะ ฝั่งนู้นก็จะขายมีดนะคะขายมีดขายหลับ ขายครกเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หอเสมเดี๋ยวก็เคี้ยวนี่เป็นว่าเจือ
ขอ ขอมั้งลืมหมดแล้วภาษาไทยนะคะ
อันนี้ก็เป็นเป็นใส่เขาอ่ะ เป็นซ่องอะไรเลย ซ่องกล้วยอะ
กล้า
ตะกร้าเนาะ ตะกร้านี่ทำด้วยมือนะคะนี่ อันนี้ทำด้วยมือทั้งหมดนะคะ เอาไม้ไผ่มาทำนะคะ
ภาษาไทยเราก็จะเรียกก๋วยกาวุ้งนะคะ
กล้วยกาแล้วก็ วุ้งหรือเป็ดนะคะ เอาอันนานเลยค่ะ
เออมันเปลี่ยนมันนะ
เอ้ย
ไอ้หกเหง
ขาย หกหินหกหิน
มันเป็นเครื่องทำนั่นเลย
หกพันจัดนะคะ
มันมันอันนานเนี่ย
อ่ะ หกพันจัด
มันรวดหลอดอยู่
ห้องเหนือห้องแทงก็เปิ้นได้ปลายเออห้องมาปางเขาก็เลยกินห้าปากว่ะเออ
อ่ะ
พออันวางให้เขาได้ขายห้าเฮงห้า
เขาไว้ฝากมาให้อย่างงี้เนาะ
เออ ไรเอาอ่ะแต่เดินทำไร
แล้วอ่ะ
ถ้าเขาซื้อว่าอะไรเป็นห้าเฮงห้าเนี่ย
อืม
ทำต้องพูดเหรอวะ
ไม่ตัวได้ต่างตีหัง
เพราะอันวางให้เป็นไรอยู่เขาเดส
ฮะ
ไม่ตัวได้ต่างตีหัง
ไลซื้อไรอยู่อันห้าเฮงห้าก็
มา
สุดท้ายก็เอานะคะ ห้าพันห้าร้อยจัด
ห้าพันห้าจาร์ดนะคะห้าพันห้าร้อยจาร์ด
ห้าพันห้าร้อยจัด
ป้าเขาลดให้ห้า
ห้าร้อยจัด
ห้าร้อยจาร์ด อันนี้จะเป็นไหเข้านะคะ จะเป็นไหเข้า แล้วก็ อันนี้ก็เป็นหมกเนาะ
แต่อันนั้นเป็นหวายไม่ใช่เหรอ
เป็นหวายนี่ค่ะ ทำด้วยหวายไม่หวายไม่ไม่ใช่ไม้ไผ่นะคะ
อุ้ย <laughs> ได้แล้วค่ะ
นี่คือหินธนาคารนะคะ หินธนาคารอันนี้ก็เป็นไม้ธนาคารนะคะ ก็เอามาจากที่ตองจีย่างกุ้งมันตะเลนะคะเนี่ย เขาจะมีขายแบบนี้นะคะที่ในตลาดเชียงตุงนะคะ ยาจูก็มีนะหอม
นี่นะคะ เขาก็จะใช้เตาฟืนเอานะคะ เขาจะจะไม่ใช้แก๊สนะคะ ทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ก็ อร่อยมากนะคะ ร้านนี้มากินประจำ เขาจะใช้ฟืนนะคะ ฟืนเขาก็จะเอามาจากที่บ้านนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ นี่ ต้องใช้ฟืนเยอะนะคะ เขาเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าประมาณห้าโมงเช้าเขาก็มาเตรียมของแล้วค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบถ้าใครจะห่อกลับบ้านนะคะ ถ้าใครไม่กินที่นี่ก็มาใส่เครื่องปรุงที่นี่ได้นะคะ ก็จะยืนตรงนี้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ
นี่นะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือลูกชิ้นลูกชิ้นสดๆเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีผักมันก็จะมีถ้าเราชอบเนาะผักกาดส้มก็ กัดลองเนาะ ผักกาดลอง
ผักกาดดอง
ใส่ ใส่นี่นะคะเครื่องปรุงมันก็จะมีน้ำส้มน้ำส้มสายชูเนาะน้ำส้มสายชูใส่ด้วยใส่ด้วยพริกเขียวนะคะ
ผสมกับพริกนะคะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกที่เรา ทอดน้ำมันแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นเกลือนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกลองเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าไง
พริกดองมั้ง
พริกลองนะคะพริกลองแล้วก็จะมีใส่อันนี้ค่ะ นี่เป็น
น้ำจาง
น้ำจางอะ
ซีอิ๊วดำ
ฮะซีอิ๊วลำซีอิ๊วลำนะคะ
ซีอิ๊วดำ นี่นะคะ
เราจะก็ใส่มะนาวไปก่อนเนาะ
เราจะใส่บะหมี่เกี๊ยวนะคะ บะหมี่เกี๊ยวลูกชิ้นหมูค่ะ
ข้าวซอยก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใส่น้ำส้มสาย
น้ำ น้ำซุปสายชูนิดนึงอันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นพริกนี้จะเป็นเนี่ย จิ้มจิ้มจิ้มลูกชิ้นนะคะ เราใส่แบบนี้ ก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ น้ำตาลพริก แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วลำ ใส่ผักกาดส้มนิดนึงเนาะน่าอร่อย
ผักกาดดอง
ผักกาดลอง กัดลองนะคะค่ะ เราลองคนให้มันเข้าก่อนเนาะ
บะหมี่เกี๊ยวร้านนี้อร่อยมากนะคะ ถ้าใครชอบใส่ผักก็ใส่ผักได้ ถ้าไม่ชอบก็บอกเจ้าของร้านว่าไม่ใส่ผักนะคะ นี่ควันมันขึ้นมา ความร้อนของมัน
ชิมลูกชิ้นก่อน อืมอร่อยค่ะ เพราะว่าเขาทำด้วยเนื้อสดๆอะเนาะ
ใช่ค่ะ น่าอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าเรากินเราก็จะได้ยินเสียงที่เขาทุบกันนะคะ แบบเสียงดังมาก
น้ำมันเอามาอะไรตะพวก
นี่นะคะน้องหอมทิพย์นะคะ กินหมดจานเลย อร่อยไหมคะน้องหอมทิพย์
อร่อยค่ะ อิ่มมาก ไม่เหลืออะไรเหลือแค่น้ำนะคะ
เนื้อ
ชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ
เนาะ
ที่จะชอบกินเปรี้ยวนี้
กินเปรี้ยวเนาะอืม อ๋อ ฮะ
เสียงมดเอาอีกก่อน
เต็มหมดแล้วอ่ะอ๋อเออเออแล้วจ่ายตังค์ก่อนเนาะ
ใช่
ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะ จ่ายตังค์นะคะหนึ่งจานและหนึ่งจานและฟันห้าจัดนะคะ ไม่ว่าจะคนที่ไหนมากินก็ขายกันขายเหมือนกันหมดหมดนะคะ ขายเหมือนกันทุกคนนะคะ ไม่ว่าพี่น้องพี่น้องจากเมืองไทยมากินก็ขาย ขายแบบเหมือนกันหมดอะนะคะ ขายหนึ่งจานและ ฟันห้าจัดนะคะ ฟันห้าจัด ถ้าเป็นข้าวซอยข้าวซอยไตก็ข้าวซอยไตนี่ตัวเฮงก็เยอะเนาะ
อืม
ถ้าเป็นข้าวข้าวซอยแบบข้าวซอยขาวนะคะข้าวซอยขาวนี่ก็หนึ่งจานละหนึ่งฟันจัดนะคะ แต่ แต่อันนี้หอมหอมกับหอมทิพย์กินข้าวซอย
บะหมี่เกี๊ยว
มาหมี่เกี๊ยวนะคะมาหมี่เกี๊ยวที่เชียงตุงเขานี้จะพูดว่าข้าวซอยล่อแร่นะคะ ข้าวซอยล่อแร่นะคะ เพราะว่ามันจะ อะไรอะ มันจะเอามารวมกันใส่เหรอมาหมี่เกี๊ยวกับไอเนี่ยผัดทก
บะหมี่กับเกี๊ยว
มาหมี่มาหมี่กับเกี๊ยวนะคะ ก็ที่นี่ก็จะพูดว่าข้าวซอยล่อแร่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปข้าวซอยวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หอมคำเชียงตุงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย